同学们好สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเริ่มเรียนหนังสือเล่มสนุกสนานเรียนภาษาจีนค่ะ หรือ快乐学汉语นะคะ จะเป็นเล่มสีฟ้าเล่มเล็กนะคะสำหรับบทที่1ของหนังสือเล่มสนุกสนานเรียนภาษาจีนนะคะ จะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับบุคคลค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์กันเลยคำที่1นะคะ อู อ วอ ฉางเชิงหวอ หวอ แปลว่าฉันค่ะ คำที่สอง เน อี นี สางเชิงหนี หนี แปลว่าเธอ หรือแปลว่าคุณนั่นเองค่ะ คำที่สามนะคะ เธอ อา ทา ยิน ผิง ทา ทา ตัวนี้แปลว่าเขานะคะ ใช้แทนผู้ชายนะคะ เวลาเราพูดถึงเขาผู้ชาย เราจะเขียนทาตัวนี้นะคะ และไปดูตัวที่4กันค่ะ คำที่4อ่านว่า เธอ อา ทา ยิน ผิง ทา ทา ตัวนี้แปลว่าเขา แต่ใช้แทนผู้หญิงนะคะ คำที่3กับคำที่4อ่านเหมือนกันค่ะ ความหมาย แปลว่าเขาเหมือนกัน แต่เขาข้อที่คำที่3อะค่ะ ใช้แทนผู้ชายค่ะ แล้วก็คำที่4เนี่ยจะใช้แทนผู้หญิงนะคะ เขียนไม่เหมือนกันนะคะ จำให้ดีนะคะ ต่อไปคำที่5ค่ะ เล เอา เรา ฉางเชิง เหลา ชื่อ ยิน ผิง ชื่อ เหล่าชื่อ เหล่าชื่อ แปลว่าคุณครูค่ะ คำที่6นะคะ ซี เอียว เซียว ชี่ เชิง เซี่ยว จือ อาง จาง ฉาง เชิง จาง เซี่ยว จาง เซี่ยว จาง แปลว่าผู้อำนวยการค่ะ ต่อไปคำที่7นะคะ ซี เวีย เสวีย หยาง ผิง เสวีย ชื่อเอิงเซิง 学生学生แปลว่านักเรียนค่ะ ต่อไปคำที่ 8 ค่ะ พอเอิงเพิง หยางผิงเผิง อีโอ โย เผิงโย เผิงโยแปลว่าเพื่อนค่ะ ต่อไปคำสุดท้ายของบทที่ 1 แล้วนะคะ เลออินลิน หยางผิงหลิน จีวีจี ยินผิงจี หลินจีหลินจีแปลว่าเพื่อนนักเรียนค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะให้นักเรียนนะคะอัดคลิปวิดีโออ่านคำศัพท์นะคะ ทั้งหมด 9 คำนะคะ ลงในไลน์กลุ่มส่งงานภาษาจีนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เสี่ยเคอเลอเลิกเรียนแล้ว บ๊ายบายค่ะ